วิธีการรับ Wallet ฟรีจากช่อง Money ออนไลน์นะคะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอปไลน์ของเรา เสร็จแล้วให้เรามาตรงในหน้าหลักตรงนี้ แล้วกดที่รูปคนตรงนี้เพื่อที่จะทำการค้นหา ในการค้นหาเราจะค้นหาผ่าน ID นะคะ ID ที่จะใช้ในการค้นหาในวันนี้ก็คือ @494XTFOB มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายด้านข้างเพื่อที่จะทำการค้นหา เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นรูปแบบนี้ เราก็กดเพิ่มเพื่อนหรือกดแชทเข้าไป ถ้าใครที่กดเพิ่มเพื่อน เดี๋ยวระบบจะแจ้งนะคะว่าเราจะต้องทำยังไงเราถึงจะได้รับ Wallet ฟรี จะมีกิจกรรมทักทายต่างๆ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้เพิ่มเพื่อนแล้วกดแชทเข้ามาในนี้ เขาจะขึ้นแบบนี้เอง ส่วนใครที่ดูคลิปไม่จบแล้วพิมพ์มั่วๆไป ก็คือพิมพ์ คำที่ไม่ใช่โค้ดอั่งเปา ระบบจะแจ้งนะคะว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับเพราะอะไร รบกวนอ่านตรงนี้นิดนึง ส่วนใครที่กดเข้ามาแล้ว แล้วพิมพ์โค้ดอั่งเปาถูกต้อง ซึ่งโค้ดอั่งเปาที่ นุชแจ้งไว้ในคลิปจะไม่เหมือนกัน เวลาในการรับแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้สมมุตินะคะ สมมุติว่าโค้ดอั่งเปาที่แจกในวันนี้คือคำนี้นะคะ คำว่า แมว เราก็พิมพ์เข้าไป ถ้าเราพิมพ์โค้ดอั่งเปาถูกลิงก์มันก็จะขึ้นแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็กดที่ลิงก์ตรงนี้เพื่อที่จะรับ Wallet ฟรีได้เลย ใส่เบอร์ Wallet เข้าไปนะคะ อันนี้เราใส่เบอร์ Wallet เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดที่รับซองได้เลย เขาจะขึ้นแบบนี้ให้ ในขั้นตอนถัดไปเราก็กดเลือกซอง1อัน กดเลือกซอง1อัน นี่ค่ะ เขาจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท วิธีการรับก็จะประมาณนี้นะคะ ใครที่มาช้ามาไม่ทันก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 28 ธันวาคม 2567 แจก Wallet ฟรีค่ะ ไม่ต้องลงทุน คุณดูคลิปจบ คุณทำตาม เดี๋ยวคุณก็ได้เอง ส่วนใครที่ไม่ดูคลิปแล้วบอกว่า ก็พิมพ์แมวไปแล้วมันไม่ได้ไง ก็แสดงว่ามึงดูคลิปไม่จบไง <laughs> คือถ้าคุณดูจบคุณจะไม่บอกว่าคุณพิมพ์คำว่าแมว แล้วบางคนพอนุบอกว่าเอ้ยดูไม่จบนะใช้การเลื่อนข้ามนะเขาก็ยังเถียงกลับมาว่า ก็ดู10รอบไงดู10รอบไปแล้วมันไม่ได้อ่ะมันมีแต่คำว่าแมว เอ้ย พี่ก็บอกก็มึงดูไม่จบ ลองตั้งสติดูนิดนึงไม่ใช่วิธีการเลื่อนสคริปต์ข้ามอ่ะคุณได้แน่ๆคุณเจอแน่ๆถ้าบอกว่าใส่แมวแล้วมันไม่ได้แล้วทำไมเพื่อนคนอื่นนะเขาถึงได้ นะคะ คือ คำพูดของเรากับสิ่งที่มันเป็นนะมันย้อนแย้งกันนะคะ ถามว่าเวลาคนบอกว่าใส่ไปแล้วไม่ได้ พี่ไปเช็คไหมคือพี่เช็คตลอดคือถามว่ามันจะมีอันที่พี่แบบ ใส่โค้ดผิดพลาดไหมมี ไม่ใช่ไม่มีแต่ว่า พี่ถือว่าพี่ก็แฟร์ที่สุดแล้วคือถ้าพี่ผิดพลาดพี่ก็ขออภัยแต่ถ้า เราไม่ดูแล้วเรามาบอกว่ามันเป็นอย่างนี้พี่ก็ไม่โอเคเท่าไหร่เนาะไปดูคลิปให้จบนะคะก่อนที่จะบอกว่าใส่แมวแล้วมันไม่ได้ส่วนวันนี้เวลาที่สามารถรับ Wallet ฟรีได้ก็คือ 21:08 น.ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันที่ 28 ในวันนี้คือคำนี้นะคะคำว่า ธันวาคม ใครดูจบแล้วไปพิมพ์โค้ดอั่งเปารอที่ไลน์ได้เลยใครชอบกิจกรรมแบบนี้ฝากกดติดตามไว้นิดนึงนะคะกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆหรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันคลิปนี้ก็หมดแล้วแล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ